นานแล้วนะครับที่ไม่ได้โดนครีมเลย สักนิดนะครับตลอด ห้าปีกว่าๆนะครับ ก็ทำแต่งานเนาะ วันนี้ก็เลยเข้าเซเว่น ได้ครีมอันนี้มานะครับ ครีมอะไรอ่ะ สำหรับผิวมันนะครับ รูขุมขนกว้าง ซึ่งมันตอบโจทย์มากเลยนะครับ เริ่มทาวันนี้เป็นวันที่หนึ่งวันแรก หลังจากไม่ได้ทามาแล้ว เป็นเวลาห้าปีนะครับ นี่คือสภาพก่อนทานะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะทานะครับ เนื้อครีม เป็นเจลอะครับ เป็นเจล ไม่ใช่ครีมนะ เป็นเจล เป็นเจล กลิ่นแบบธรรมชาติดี ไม่น่าจะมีน้ำหอมนะครับ มัน มันเป็นเนื้อเจลอ่ะ มันเลยไม่รู้ มันเลยไม่เห็นนะว่า รูขุมขนกว้างครับ ตรงนี้ในซองเขาบอกว่า ให้ทา เป็นประจำเช้าเย็นนะครับ วันนี้เราทาตอน สี่ทุ่มกว่า ก็เดี๋ยวตอนเช้า ตอนเช้าก็ทาอีก โอเค อ่ะเขาบอกให้ทาคอด้วย นะ ก็ทาตามคำแนะนำ ที่เขาเขียนมานะครับ หลังทำความสะอาดผิวหน้า อ๋อ เป็นเซรั่มครับ เป็นเซรั่ม ไม่ใช่เจลนะ ทาเซรั่มให้ทั่วใบหน้า และลำคอ เป็นประจำเช้าเย็น โอเค ก็ทาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ดูดีขึ้นเลยอ่ะ <laughs> ก็ผิวหน้าที่ ไม่ได้บำรุงมา ห้าหก ปีนะครับ แล้วก็ทำงานหนัก พักผ่อนน้อยมาตลอด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่ม บำรุงสักหน่อย แล้วช่วงนี้ไม่ได้ไปตกปลานะครับ ก็เลยไม่มีคลิปอะไรมาลงนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นคลิป ทั่วๆไป นึกอะไรได้ หรือมีอารมณ์ก็ถ่ายๆลงแค่นั้นนะครับ ยังไงก็คืนนี้ฝันดีนะครับ บ๊ายบาย